สาครนครปฐมเนี่ยแถบเนี้ยนะทางด้านของฝั่งธนเนี่ย
นี่คืออากาศยาน
ก็น่าจะโดน นี่แหละนะก็เคลื่อนตัวมาทาง
ไม่ใช่ครับผม
ทิศ
นี่คือยานเกราะต่อต้านอากาศยานนะครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือก็คาดว่าจะมีเข้ากรุงเทพมหานครนะก็จะเป็นแถวเขตทวีวัฒนา
S1 นะฮะ
หนองแขมบางบอนบางขุนเทียนในเวลาไม่เกิน
สัญชาติรัสเซียครับผม
1 ชั่วโมงช่วงนี้พักกันก่อนครับขออนุญาตไปเก็บผ้าก่อนนะฮะ
โอเคครับ เข้าสนามทดสอบนะครับ กระสุนลูกแรก ก่อนอื่น เครื่องบิน ก่อนไหม หรือว่าเอารถถังก่อน ลองดู รถถังก็ได้ โอ้โห น่ากลัวนะ โอเค กระสุนไม่ เป็นไร ลองกระสุนดูครับผม ลูกนี้ ระเบิดใช่ไหม ไอ้ยา ถ้าเรายิงต่อเนื่อง เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย พอก่อน แต่ถ้าเรายิงต่อเนื่องนะครับ มันจะเห็นสีแดงไหม เห็นลูกศรไหมฮะ มันร้อนนั่นเองนะครับ คือ ให้มันเย็นลงก่อน พอเย็นลงก็ยิงใหม่ก็ได้นะฮะ นี่ครับ กระสุนต่อไปก็ ที่เราเริ่มนะครับ กระสุนอีกลูกหนึ่ง กระสุนมีแค่ให้อันเดียวเอง
ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
โอเค ลำนู้นก็ได้
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 5 นาฬิกากับกนกพรคำพิบูลค่ะ
ถึง 1ครับ 2
สทนช.บูรณาการหน่วยงานประชุมศูนย์บริหารจัดการน้ำหัวหน้าชั่วคราวลุ่มน้ำโขงเหนือ
โอเค
และประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนยันไม่ยุ่งเกี่ยวการเปลี่ยนแปลงภายในรัฐบาลสักครู่มาติดตามค่ะ
โอเค ลองตัวอื่น ลำอื่นก็ได้ ลำอื่นก็ได้
พลังของสารสกัดจากธรรมชาติให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสบู่เบนเน็ต
ลวง
C&E สุขภาพผิวดูดีขึ้นได้จริงๆค่ะ ใหม่ดีโทบิมีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกช่วยให้ขับถ่ายดีลาก่อนปัญหาอึดอัดยามเช้า
ความเร็วครับก็ลองดูหน่อยครับว่า เร็วขนาดไหน 70 นะครับ แล้วว่าความเร็วถอยหลัง 60 อุ้ย
ดีโทบิขับถ่ายดี
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บครับผม
ลำไส้ดีมีสารสกัดจากญี่ปุ่น อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ต C&E ยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับ 1 10 ปีซ้อนพลังของสารสกัดจากธรรมชาติให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสบู่เบนเน็ต
ความเร็วถอยหลังมันก็ พออยู่มั้ง หมุนครับผมเป็นไงมั่ง
C&E สุขภาพผิวดูดีขึ้นได้จริงๆค่ะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนยันไม่ยุ่งเกี่ยวการเปลี่ยนแปลงภายในรัฐบาล แต่ทุกฝ่ายควรร่วมมือกันผลักดันงบประมาณ
มันก็
คุณสรทันเหมพิพัฒน์รายงานค่ะ
พอ work อยู่เหมือนกันนะครับ
23 มิถุนายน เวลา 9:30 น.
ลงน้ำ
ตามเวลาท้องถิ่นกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภากล่าวถึงการบริหารจัดการงานของสภาผู้แทนราษฎรภายหลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี
ขึ้นดีช้าช้า
ประกาศเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อไปหลังพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากพรรคร่วมว่ารัฐสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
ช้าช้ามาก
ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรี
โอเค
การเปลี่ยนแปลงในพรรค การเปลี่ยนแปลงจำนวนสัดส่วนของฝ่ายค้านหรือรัฐบาลนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาล สภาไม่ยุ่งเกี่ยวส่วนที่ว่าขณะนี้รัฐบาลอยู่ในช่วงเสียงปริ่มน้ำ
ลองยิงถังอื่นดู
หากเสียงไม่พอโหวตร่างพรบเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์และร่างพรบงบประมาณ
เนี่ยรัว เราก็รัวกระสุนได้ครับผมไม่ต้อง
2569 จะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรือไม่
แต่ว่ามันจะเกิดความร้อนนะ
คิดว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องตัดสินใจเลือกว่าจะใช้วิธีใด อะไรที่เป็นปัญหาความขัดแย้งก็ควรเสนอเข้ารัฐมนตรี
แต่ว่ามันจะเกิดความร้อนนะผมเมื่อเรายิงต่อเนื่องอยู่หลายนาทีหลายวินะฮะ
แต่สิ่งที่รัฐบาลปฏิเสธไม่ได้คือเรื่องของงบประมาณ ที่ต้องแล้วเสร็จ ซึ่งคาดว่าพรบงบประมาณจะสามารถผ่านวาระ 2 และวาระ 3 ได้ในไม่ช้า
เห็นครับ
ส่วนร่างพรบเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เบื้องต้นทั้งสองฝ่ายต้องคุยกันก่อนว่ากฎหมายสำคัญฉบับไหนจะเสนอขึ้นมาพิจารณาก่อน
เห็นไหม ขีดเนี่ยมัน เส้นวงกลมมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ พอมันสูงสุด
แต่การพิจารณากฎหมายก็ขึ้นอยู่อีกว่ารัฐบาลจะขอเลื่อนหรือขอต่อ
กระสุนจะไม่ออกมานะครับ
ส่วน ฝ่ายค้านและรัฐบาลก็สามารถกำหนดเส้นทางได้และการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือการตรวจสอบอะไรที่ผิดถูกต้องมีองค์กรตรวจสอบ
คือเราหยุดยิงแล้ว ความร้อนมันจะ เย็นลงครับผม
แต่งบประมาณหากล่าช้าเกินไป
ถามว่ามันน่าเล่นไหมก็
เป็นรัฐบาลก็ต้องใช้งบประมาณ
ผมก็ว่า
ส่วนใครจะมาเป็นรัฐบาล
น่าอยู่แต่ว่าข้อเสียก็คือความร้อนเนี่ยนะ
ก็เป็นเรื่องของนักการเมือง เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลสรทันเหตุพิพัฒน์รายงาน
มันก็ ช่วยเหวอะไรไม่ได้เลยนะ
หน่วยงานประชุมศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวลุ่มน้ำโขงเหนือเร่งติดตามความก้าวหน้าการขุดลอกแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกการก่อสร้างพนังกั้นน้ำ
เนี่ยแหละฮะ ข้อเสียก็คือ มันเกิดความร้อนไงนะครับก็ ใครอยากสนใจก็ลองไปเล่นเอานะครับ
ไขปัญหาคุณภาพน้ำรับมืออุทกภัยปีนี้
จบครับ